ค้นพบว่าไม่ต้องกดดันตัวเองมาก แค่ทำให้เต็มที่ที่สุดก็พอ ค้นพบว่าทุกก้าวเล็กๆในทุกวันจะพาเราไปสู่ความสำเร็จก้าวใหญ่ได้ ค้นพบว่าการนอนหลับสนิทโดยไม่ต้องพึ่งยาใดๆ เป็นสิ่งที่พิเศษ ค้นพบว่าความสุขง่ายๆ อาจจะเป็นแค่การได้นั่งมองหมาแมว ค้นพบว่าอย่าฝืนตัวเองให้ทำงานจนร่างกายไม่ไหว งานมันไม่ได้รักเราขนาดนั้น ค้นพบว่าสิ่งที่เราควรทำมาตลอดคือรักตัวเองและภูมิใจในตัวเองเสมอ ค้นพบว่าเมื่อความกังวลใจมันพาให้เราสติแตกจนถึงขีดสุด หลังจากพายุอารมณ์ลูกนั้นสงบลง เราจะได้พบกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่นิ่งขึ้น เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นไปอีก ที่ผ่านมาเก่งมากๆเลย หลังจากนี้พยายามอย่างดีต่อไปนะ ทุกคนเก่งมาก พวกเราเก่งมาก ภูมิใจในตัวเองเยอะๆนะ